สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ
น้องมาทำอะไรคะ
แสบตามาก
สมัครงานค่ะ
มาด้วยกันปะคะเนี่ย
มาด้วยกันสิค่ะพี่เห็นหนูคนเดียวเหรอคะ
ก็พี่เห็นน้องคนเดียวนะ
เออ
มาด้วยกันใช่ไหมคะ
มาด้วยกันค่ะ
มีความสามารถอะไรบ้างคะ
ทำได้หมดค่ะ
พี่ขอถามเรทเงินเดือนได้ไหมเพราะว่าพี่ว่าหนูน่าจะ มาจากตระกูลแล้วก็ฐานะที่ดีอยู่แล้ว
จริงๆเรื่องเงินเราไม่ซีเรียสนะคะ
ไม่ซีเรียสคือทำฟรีได้เหรอคะ
แล้วทำ
ได้หมดค่ะจะให้หนูบริจาคก็ได้ค่ะ
<laughs> งั้นขอโอ้ยให้เขาบริษัทได้ไหม
ต่อยก่อนได้ไหมคะ
ไม่ทานโทษนะครับบริษัทพี่มีรักยมด้วยเหรอคะ
บริษัทพี่ไม่ชอบคน
กินน้ำหน่อย กินน้ำหน่อย
บริษัทพี่ไม่ชอบคนต่อล้อต่อเถียงอะค่ะ
นี่ไม่ได้ต่อเราต่อเถียงก็นี่ก็เรียกสัมภาษณ์ไม่ใช่เหรอคะ
ถูกต้องค่ะ
อ้าว
มีความสามารถทางด้านการร้องเพลงหรือเปล่าคะ
เก่งมากค่ะ
ขอสักหนึ่งบทเพลง
ไม่ใช่ค่ะขอคนเสื้อเขียว
พอดีเพื่อนไม่ถนัดร้องเพลงเพื่อนถนัดร้องไห้ค่ะอยากให้ร้องไห้ให้ดูไหมคะ
ร้องไห้กันได้ค่ะดังนั้น
คุณน้องเสื้อขาวมีความสามารถอะไรอีกคะ
เดี๋ยวสรุปนี่ใครเป็นประธานบริษัทอะคะพี่
มันแย่งพูดอ่ะ
เออมันแย่งพูดหมดเลยอะค่ะพี่อ่ะสัมภาษณ์ต่อไหม
เราจบไหม
ไม่ได้บอสสู้เขา
ถ้าสมมติว่า พี่จองคิวงานแล้วหนูลืมคิวอย่างเงี้ย อันเนี้ยคือบทลงโทษควรเป็นยังไงคะ
ปกติอะคนธรรมดาเขาจะไม่ทำอย่างนี้นะคะต้องเป็นคนเลวมากที่มันทำอะไรพลาดๆอย่างเงี้ยอย่างเช่นพวกช่างแต่งหน้ารับงานไว้แล้วเออลืมลงคิวอย่างเงี้ยเราให้ไม่ได้คนอย่างเงี้ยพี่ไม่ควรมีไว้ในบริษัทนะคะ
พี่รู้สึกอย่างเดียวตอนเนี้ยน้องคนเนี้ยเขาดุนดุน
เอาอะไรดุนพี่
เก้าอี้พี่ตลอดเลย รับไหม
หนูคิดว่าเขาสองคนไม่น่ารับนะคะเพราะว่าหนูคิดว่าเขาสองคนรุก
พี่ก็คิดว่าน้องรู้เหมือนกันค่ะ
อยู่แล้วค่ะ